ขอบคุณคุณพ่อจากอำเภอชื่นชมจังหวัดมหาสารคามนะคะ เดินทางมารับผานขุดมัน แล้วก็เป็นตัวนี้จะเป็นริปเปอร์หกขาค่ะ ไปขจัดวัชพืชนะคะ ริปเปอร์ตราไก่หกขาแบบนี้นะคะ ราคาผานขุดมันราคาอยู่ที่ 12,500 นะคะ ส่วนริปเปอร์นะคะ ราคาอยู่ที่ 19,500 บาทนะคะ รับเองก็มีส่วนลดให้นะคะ ลูกค้าแบบนี้นะคะ เป็นริปเปอร์หกขาตราไก่ แล้วก็ผานขุดมันตราเพชร ร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์ร้านเราเป็นตัวแทนจำหน่าย ผานตราไก่ทุกรุ่นทุกขนาดนะคะ ทุกสเปคเลย ลูกค้าสนใจก็สามารถโทรสอบถามได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 097-971-2677 นะคะ นี่ขอบคุณคุณพ่อจากชื่นชมจังหวัดมหาสารคามค่ะ ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าคุณแม่ คุณพ่อ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะ ลูกค้าสนใจสามารถโทรสอบถามนะคะได้เลยค่ะ